ในการทำคอนเทนต์ คีย์สำคัญของการทำคอนเทนต์คือ เราจะต้องรู้ว่าเราเก่งด้านไหน เราจะมาทำออนไลน์ เราจะมาทำเรื่องอะไร เวลาเราทำคอนเทนต์ แล้วเราจะต้องออกมาทำคลิปใช่ไหมคะ การพูด พูดแบบลื่นไหล พูดแบบธรรมชาติ พูดโดยไม่มีติดขัด ทำได้ยังไง ทำได้ คุณทำได้ แต่มันจะต้องมาจากที่ว่าเราถนัดเรื่องอะไร เราเก่งทางด้านไหน เราชอบอะไร นั่นแหละคือคีย์สำคัญนะคะ ก็คือการที่เราเก่งด้านนั้น เราทำเรื่องนั้น เรารู้เรื่องนั้นดีที่สุด แล้วเวลาเรามาพูด มันจะเป็นธรรมชาติ มันจะไปโดยอัตโนมัติ มันจะไม่พูดติดติดขัดขัด แล้วถ้าเรื่องไหนที่เราไม่ถนัด เรื่องไหนที่เรายังไม่รู้ดีพอ แล้วเราเอามาทำคลิป เวลาเรามาพูด มันก็จะติดติดขัดขัด แล้วมันก็ไม่เป็นธรรมชาติ ใช่ไหมคะ เคยสังเกตตัวเองไหม เวลาเราจะพูด เราพูดเรื่องที่เราเก่งอะ เรื่องที่เรารู้ เรื่องที่เราผ่านมาแล้ว เรื่องที่เราเคยทำมาแล้วอะ แล้วเวลาเราเอามาพูดอะ มันจะเป็นธรรมชาติ มันจะไปลื่นไหล มันจะไปโดยอัตโนมัติเลย ใช่ไหมคะ นี่แหละคือคีย์สำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะมาทำคลิป การที่เราจะมาทำออนไลน์ เราจะต้องรู้ว่าเราเก่งด้านไหน ถนัดด้านไหน รักด้านไหน แล้วให้เราเอาไอ้ตรงนั้นน่ะ มาเริ่มต้นก่อน เริ่มต้นในการที่เราจะทำออนไลน์ เริ่มต้นในการที่เราจะทำคลิป แล้วเราค่อยพัฒนาไปต่อไปเรื่อยๆ มันสามารถเอาไปต่อยอดกันได้ แล้วมันจะทำให้เราพูดเก่งขึ้นเก่งขึ้นนะคะ ฝากเอาไว้ให้คิดนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพจครูติ๊กด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ